นัดรำคาญคำว่าอาเซียนไหมครับ วันวันหนึ่งเนี่ยพี่ได้ยินคำว่าอาเซียนประมาณสักหกสิบแปดครั้งต่อชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ยามนักลงนักเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อาเซียนกำลังเข้ามาปีห้าแปดนะคะพี่
อาเซียนเนี่ยมันคืออะไร
อาเซียนก็คือสมาคมเศรษฐกิจการลงทุนทางเศรษฐกิจ
ชื่อแท็กค่ะ
คืออาเซียนคืออะไรเออ
คืออะไรการลงทุนทางเศรษฐกิจค่ะ
การแล้วได้ยินคำว่าอาเซียนบ่อยไหมครับ
บ่อยนะ
บ่อยขนาดไหน
ตั้งแต่ตอนเรียนอะเพราะว่าเรียนเศรษฐศาสตร์ก็จะเรียนเกี่ยวกับเศรษฐกิจไง
อ๋อคือตอนนี้ไม่ได้เรียนแล้วก็ยังได้ยินอยู่ไหม
ใช่ยังได้ยินอยู่
คืออะไรอะไรก็อาเซียนก็รู้สึกรู้สึกว่ามันโอเคกว่าไหมที่จะเป็นอาเซียนกับตอนนี้ไม่เป็นอาเซียน
คือถามว่าโอเคไหมโอเคกับประเทศนะ
เออ
แต่ว่าไม่โอเคกับ
กับชีวิตการเป็นอยู่
อ่าไม่โอเคกับ ประชาชนอะหรือว่าแบบคนทำงานอะไรเงี้ย
ทำไมอ่ะทำไม อ๋อ
คือประเทศอะดีตรงที่ว่าประเทศเรามันเป็น ไข่แดงอะคือเป็นศูนย์กลางของอาเซียนใช่ไหม
อ่ะ อ่ะ
อ่าแต่คือมันมันแย่กับแรงงานตรงที่ว่าแรงงานระดับล่างเนี่ย จะถูกแย่งจากพม่าลาว
อืม
คือปกติเนี่ยเขาเข้ามาเขาจะต้องอ่าผ่าน
คือจะโดนคนแบบว่าชาติอื่นแย่งงาน
ทำบัตรใช่ แต่คือตอนเนี้ยถ้าเปิดอาเซียนปุ๊บคือเขาเข้ามาเสรีไงเออ
ได้เลย แล้วเราก็เข้าไปได้เลยเนี่ยโอเคป่ะเออ
เราเข้าไปได้เลย
แต่เราโง่กว่าไงพี่
ถูกต้องอ่ะไม่ไม่ใช่ <laughs> เออก็ด้วยคือคือแรงงานระดับล่างเนี่ยอาจจะโดนแย่งจากพวกพม่าถูกไหมแต่ว่าระดับบนเนี่ยจะโดนจากอ่า
อืม
สิงคโปร์กับมาเลเซีย
อ๋อจะโดนระดับบนนี่อย่างเช่นหมอ
อ่า
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
นักบัญชี
สกุลเงินนี่เขาต้องใช้เหมือนกันไหม
ใช้เหมือนเดิม
ใช้เหมือนเดิมใช่ไหม
คือไม่ได้ไม่ไม่ได้เปลี่ยนเป็น
ใช่ ยังยังไม่เปลี่ยนยังไม่เหมือน
ไม่ไม่ได้เปลี่ยนเป็น
อ๋อแสดงว่าเราก็ไม่ได้เหมือนกับสหภาพยุโรปซะทีเดียวอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วทีนี้
คือนโยบายเราไม่ได้ใช้เหมือนกัน ถ้าถ้าอย่างนั้นเราจะใช้นโยบายร่วมกันใช่ไหมการเงินการคลัง
อ๋อ อืม นี่นี่คือเด็กคือสินค้ากับเงินเนี่ยมันเดินทางเข้าออกได้แบบเสรี
เสรี
แต่ว่าสกุลเงินใช้คนละสกุลเหมือนเดิม
ใช่ใช่ใช่
อ้าว
อย่างเนี่ยอย่างคือไปที่ลาวมา อย่างที่ลาวเนี่ยบินบินค่าอาหารเนี่ยจะออกเป็นสามสกุล
อ่า อ่า
คือดอลลาร์กีบแล้วก็บาท คือเราใช้เงินได้สามสกุล
คือเขาแปลงสกุลเงินให้ในบิน่
ใช
โอเค
ก็คือออกมาเลยสามอัน คือเราใช้เงินไทยก็ได้
อ่า
อันนี้คือที่ลาวนะ
ใช้เงินบาทได้คล้ายๆกับเปิด เอ อี ซี กับเราไปตั้งนานแล้วใช่ไหม
ใช่ คือเหมือนคนคนไทยคนลาวแบบ ค้าขายกันเยอะเหมือนคนไทยก็เข้าไปเที่ยวเยอะเหมือนเป็นมันติดกันอะแล้วมันก็เข้าไปแบบ
อ๋อ แล้วมันแล้วมันจะมีแบบอารมณ์แบบว่าคล้ายๆแบบเป็นแบบกรีซป่ะที่แบบว่ากรีซเน่าปุ๊บเกือบจะล้มทั้งระบบอะไรเงี้ย
คืออันนั้นอ่ะมันเน่าเพราะว่า
ใช้สกุลเดียวกันด้วย
ใช่
ใช้สกุลเดียวกัน
สกุลเดียวกันด้วยแล้วแล้วระบบอ่านโยบายอะไรเงี้ยก็ก็ใช้เหมือนเหมือนกันอ่ะ
แต่แต่หนูว่าที่เขาเปิดรวมกลุ่มอ่ะเพราะว่าเหมือนแบบค้าขายได้เสรีเราเหมือนแบบการค้าขายเออค่ะเออใช่
ฐานการผลิตร่วมเน้นฐานการผลิตร่วมมากกว่า
นี่ก็เป็น ความรู้จากนิสิตเศรษฐศาสตร์เกษตรแล้วอาจารย์พูดบ่อยไหมครับ เขาเขาพูดบ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ
เดินไปไหนเอะอะแบบว่าเจอแบบจะอาเซียนแล้วนะลองรู้หรือเปล่าครับว่าอาเซียนเนี่ยย่อมาจากอะไร
ไม่รู้ค่ะ
โอ้ยอีกสองปีอาเซียนมาสวยแล้วมึง นัดลำ